หลังจากที่ฟาร์มกันอย่างเหน็ดเหนื่อย แก๊งของเราก็ได้มาพักผ่อนที่สกัมรีสอร์ทว่างๆไม่มีอะไรทำ พวกเราก็ได้หากิจกรรมวัดความเป็นลูกผู้ชายกัน และใครจะมีความเป็นลูกผู้ชายมากที่สุดในแก๊งของเราไปดูกันครับ อันนี้ตัวคุณก๊อฟปะเนี่ย คันโจเนี่ย
ใช่ผมเอง
ผมว่าแล้ว <laughs> ต้องใช้แน่ๆ
ทำไม
เก่งลายพรางก็ชัด เฮ้ย
ไอ้นี่
โดนเหรอ
มีโซดาคาราเมลโซดาคาราเมล
แอดมินมา
เขามาดูแล้วเฮ้ยเรากิจกรรมเราเว้ย bye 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 bye
กินอาหารด้วยกันครับ
วันนี้ยังชิล
ไปแล้วไปไหนแล้ว
เขาบอกว่าไอ้ยุคนี้แม่งชิวจัด
วันนี้ยังชิลต่อยกูปะล่ะบอกไอ้เมนต่อยกูเปล่า
โดดน้ำเว้ยโดดน้
บ้านนี้แม่งเหมือนแบบบ้านตากอากาศอะ
เออคนตากอากาศ
บังขึ้นหลังคาตามผมมาไหมวะ
กระโดดนะพี่
อ๋อโอเค
โดดถึงว่าบังโดดดิ
เออดูที่มันจะลงน้ำหรือลงพื้นแอ๊ก
โอ้
โหสบาย
เหี้ยโดดบ้างโดดบ้าง
เนี่ยผมฟาร์มรองเท้ามาละได้มา7
ต้องตั้งหลักโดดก่อน
กลับโดดเร็ว
ไอ้เหี้ยแกพาก่อน
ไป
โดด
มาแล้ว
ไอ้
เหี้ย
เป็นตูด
เฮ้ยดำน้ำแข่งกันปะล่ะใครกันไหนใจน้ำกัน
มันก็ดูที่ค่าความอึดดิ
เอามาดิก็มาดิใครคิดว่าตัวเองอึดอ่ะ
แล้วมันทำยังไงวะ
มาดิ
กดซีไหม
กดซีทีเดียวนะแล้วก็ใครขึ้นก่อนก็แพ้จังหวะเหลือสุดท้าย
โอเคมา
ดูว่าใครอึดสุดในนี้
แข่งขันกันดีกว่าใครชนะผมมีรางวัลให้
อะไรพี่
ไม่บอกมันต้องเซอร์ไพรส์
ตลาดแดก
ไม่โดนหรอก เอามา
เอายังผมน้ำให้
กดสีค้างไปเลยนะกดสีย้ำๆอ่ะ
ทุกคนพร้อมนะฟังเสียงปืนนะ3 2ไป
เอาอะกดค้างกดย้ำๆมันต้องกดย้ำๆกดแช่ไม่ได้
ลงปุ๊บเริ่มแดงแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
แช่ได้
มันอยู่ที่ความลึกด้วย
เฮ้ยพีเตอร์ซี่ลูกผู้ชายยอมตายไม่ยอมแพ้
เพื่อนผมยอมตายพี่
เฮ้ยปลาอะไรวะ
บอดแดงแล้ว
หน้ามืด
ปลาอะไรวะนั่นน่ะ
ตาลายแล้วตาลายแล้ว
ปลาอะไรวะตัวใหญ่วะ
ใครขึ้น
โอ้ย ตัวมัน
เฮ้ย MTS ว่ายังไง MTS ว่ายังไง
ตัวจะขึ้น
ใครยอมใครเอาอะ
MTS ว่ายังไง
ไอ้เหี้ยตัวละครแบบไม่ไหวแล้วอะแต่ผมแบบไม่ให้ขึ้นอะ
ไงสุดยอด ยอมตายไม่ยอมแพ้เว้ย
อุ้ย
ใครเริ่มมีอาการยัง
เอ้ย
ไม่รู้ว่าข้างล่างมืดจัง
แต่ MTS อยู่บนสุดนะแต่ยังไม่ขึ้นนะ
<laughs> ดูสภาพตัวดิแม่งแบบอยากขึ้นอ่ะ <laughs> อุ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดลด
เอาไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยยอมตายไม่ยอมแพ้เอ้ยปลาอะไรอะตัวใหญ่ใช่ฉลามมันนั่นน่ะ
ลดแล้วว่ะเอาว่ะ
ปลาดีกว่าหรืออะไรวะ
สู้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  ออกฝูงปลาฝูงปลา
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหจิตใจอ่อนแอ
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหที่โลเลย
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ใครชนะมีรางวัลนะเว้ยชิงรางวัลนะ
ที่มันอึดจังวะ
เออใครชนะมีรางวัลใครชนะมีรางวัล
ไม่ไหวแล้ว
มันยอมเลื่อนรถกันเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออตินออตินออตินยังไงออตินออตินยังไงบังบังยังไงบัง
เอ้าเหี้ย
เรียกคุณจะตายขึ้นก่อนเรียกตาย
กูว่าแล้วออตินออตินยังไงบังบังยังไงบัง
เอ้าเหี้ย
เรียกคุณจะตายขึ้นก่อนเรียกตาย
กูว่าแล้ว
ให้คุณเอิร์ธนะให้คุณเอิร์ธนะไอ้เหี้ยคุณเอิร์ธรอดชีวิตคนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นตายกำลังคนรอดเลยเนี่ยคุณเอิร์ธ
คนรอดโอเคงั้นคุณเอิร์ธชนะ คุณเอิร์ธชนะไอ้จุดยิงปืนฉลอง
เก็บ
เอ้ย
เก็บหน้ากากให้ผมหน่อยหน้ากากอะ
ไหว้ต้องไหว้ไปอ่ะ
หน้ากากกับแว่นอะ
รับรางวัลชนะเลิศหรือว่ามันต้องมีพิธีมอบรับรางวัลชนะเลิศ
เฮียยอมตายกันเลยเชื่อ
ยอมตาย
งอนนึกว่าอึดเอาไม่ใช่ยอมตาย
ยอมตาย ทุกคนมานี่มารับรางวัลมาพิธีมอบรางวัลของคุณเอิร์ธก่อน เราต้องมายืนผมมีรางวัลให้ อย่าลืมว่าผมเป็นคนเดียวที่ยังของตอนเริ่มไม่แตกนะ ผมมีปืนทองมีอะไรครบอยู่
คุณไม่มาเล่นเลยจะแตก
เอ้าก็มาแล้วไง
เรียบร้อย
พิธีมอบเอ้ยพิธีมอบอยู่ไหนดีอะตรงไหนดี
นี่ไงตรงนี้ไงตรงที่เรากินอาหารกันเนี่ย
เออได้มาคุณเอิร์ธผู้ชนะเลิศทุกคนต้องมาเป็นสักขีพยานด้วย
เพราะว่ามันมีด้านบนไง
เฮ้ยแต่มันมีของเออตรงนี้ด้านบนคุณเอิร์ธมาตรงนี้คุณเอิร์ธมาตรงเรดิโอนี่ โอ้ยแป๊บนึงกรรมการหอบ โอเคเฮ้ยคนไม่ชนะลงคนไม่ชนะต้องลงดูข้างล่าง
ดังตึ๊บ
มาเอาละรางวัลของผู้ชนะโดยไม่ตายนะครับเขาเรียกว่าผู้ชนะแบบมีหัวสมองนะผม รางวัลอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ข้างวิทยุนะครับรับไปเลยนี่
อะไร
อะไรอ่ะ
กระดาษ
ใบ
เขียนได้ปะ
ใบประกาศใบประกาศ
ใบประกาศใบประกาศเขียนได้ปะวะ เขียนได้ปะวะ
ก่อนมีปากกาดิ
ปากกามาเขียน
นี่เขียนแล้วมีน้ำหมึกริ้วน้ำหมึกแล้วเจิม เขียน โอ้โหในที่สุดก็ได้รางวัลครับแม่งต้องใส่กรอบแล้วคุณเอิร์ธนะฮะใบประกาศเนี่ย
ผมไม่รู้จะเอาใบประกาศนี้ไปทำประโยชน์อะไรดีครับ
นั่นเป็นฟืนเป็นฟืน
ก่อเป็นฟืนไฟ
โอ้ยบังโหทุเรศออกคลิป ใส่เดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับได้
อุบาทมากแต่ละคนแล้วดูมันเต้นโอ้โห